สิพามาย่างทะเลเด้อ อยู่บ้านก็นานค่ำนานมืด มาย่าง เบิ่งแหน่คนน่ะ แน่พุ่นนะ เจ้าบ่เคยเห็นเนาะ ขังเขาไว้ตั้งสองเดือนเว้ย ไผก็อึดอั้นตันใจเบิดเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ในทรายบ้านเขาเจ้าบ่ได้คือบ้านเฮาเด้ มีแต่หินหั้นนะมันจะ หินเขาก็นั่งเขาบ่มีหม่องนั่ง ใส่เขาไปนั่งไสเลย ทะเลบ้านเขามันก็ได้แค่นี้แหละพี่น้อง นี่ยังหน่อยได้นี่นะจังหน่อยประมาณอาทิตย์หน้าฮ้อนกว่านี้ล้นบ่มีฮ้อนหม่องนั่ง เขาลงทุนเบิดหลายได้หม่องเนี่ย เขาฮ้องอามาสาร ลงทุนเบิดหลายเพราะว่าคนมันบ่ได้ไปไสเขาก็เลยติดตั้งเฮ็ดไว้ให้ คันแม่นบ้านเฮาก็ฮ้องหยังตำบล อำเภอเนาะอำเภอก็อำเภอหนึ่งอ่ะ ไผก็ต้องมานี่ผู้คนเพราะว่าต้องมา เอาแดดเพื่อไว้ยามหนาวเนาะ ทุกคนก็ต้องเอาวิตามินไว้บัดยามหนาวเพิ่น แดดบ่มีตั้งหลายเดือนเด้ ข้อยก็อยากตากอยู่แต่ก็สู้บ่ไหวพี่น้องเลย ขนาดบ่ตากหน้าก็ยังว่าดำว่าซั่น อืม ขี้ทราย แม่ฮะงาม นั่นเด้อพี่น้อง คนจะมาป่าเล่น ยามมันเช้าอากาศดีเขามาเล่นอยู่แถวนี้แหละ จากบ้านมาก็แค่แล่นออกมากิโล อ้อมทะเลได้ก็ประมาณห้ากิโล โอ้เป็นสิบเป็นหลายเด้อ ก็หลายกิโลคือกันพี่น้อง คนผู้คนเขาเจ้าก็ย่าง ทุกคนก็ มันก็ต้องอยู่ออกกันเนาะ อยู่ในบ้านหลายมันก็บ่ไหว ไผก็สิ สิเป็นบักเหลืองตายเบิดแล้ว บ่มีฮอดสิแห้งพู้นแหล้วไผก็ได้ ผู้ใดก็กินจนอ้วนตูอ้วนตุ้ยเบิดแล้วมาย่างออกกำลังกาย เป็นอย่างไรซุมเจ้า ทางฝั่งไทยพี่น้อง ทางยุโรปเป็นอย่างไรพี่น้องเอ้ยคือกันบ่ คือสิคือกันเบิดแหละเนาะทางเฮาฝั่ง ยุโรปฝั่งทางอเมริกาฝั่งทาง ก็คือสิ ห่างกันนะเนาะ นะร้านกาแฟทางหน้ามันสิมีอยู่ร้านหนึ่ง เขาเปิด คิดว่าเขาเปิดแต่เขาบ่ให้นั่ง เขาให้ออกมาซื้อออกมานั่งข้างนอก มีร้านเดียวอยู่ทะเล หน้าร้านเดียวมีอยู่ อ๋อมีสอง พู้นแหละทางฝั่งพุ่นพู้นแหละ ก็มีอีกอยู่ แต่ร้านขายอีไอศครีมน่ะพี่น้องเอ้ย คนเรียงกันแบบ ยามร้อนนี่แบบว่าเป็น ถ่าเป็นแบบ สิบยี่สิบคนอ่ะ เขาถ่ากินไง เนาะ โอเคเลยเนาะแค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ